วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ค่ายเสนาณรงค์ มีการแถลงข่าว โครงการตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป นานาชาติ คณะสงฆ์ สี่ ประเทศ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกา ณ ถนนนิพัทธ์อุทิศ สาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทั้งนี้โดยการสนับสนุนของคณะสงฆ์ สี่ ประเทศ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ กองทัพภาคที่ สี่ จังหวัดสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน และเครือข่ายศาสนาพุทธ
หลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับ นับว่าเป็นงานท้องถิ่นเพื่อให้คนในท้องถิ่นได้มีพลังอย่างแท้จริงนะครับ ในการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ให้คงอยู่คู่เมืองหาดใหญ่ตลอดไปครับสำหรับในวันนี้จึงเรียนเชิญทุกท่านให้ได้รับทราบความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานดังกล่าวนะครับ แล้วก็มีข้อหารือในเรื่องของ การเตรียมการจัดงานในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบในภาพของการจัดงาน แล้วก็ ขอเรียนเชิญผู้แทนคณะกรรมการการจัดโครงการตักบาตรพระในหมื่นรูปโครงการนี้นะครับ ได้ชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบครับ ก็ขอเรียนเชิญนายแพทย์วรพงษ์ขวัญไพโรจน์ครับ ประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนานาชาติ ขออนุญาตเรียนเชิญได้กล่าวให้ทุกท่านในที่ประชุมได้รับทราบครับ
บาตรพระหมื่นรูปนะครับดำเนินการมาในครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับซึ่งในปีนั้นเนี่ย หาดใหญ่เนี่ยมีผลกระทบหนักจากน้ำท่วมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์อุทกภัยในครั้งนั้นเนี่ยประชาชนค่อนข้างจะเสียขวัญนะครับเราได้มีการจัดตักบาตรเป็นหมู่ใหญ่ครั้งแรกในในตอนนั้น และหลังจากนั้นเนี่ยคือมีผลตอบรับที่ดีมากประชาชนมีความรู้สึกที่ชุ่มชื่นใจนะที่ได้พระสงฆ์ได้เหมือนกับพระได้มาโปรดในยามยากนะครับ หลังจากนั้นมาเราก็ได้จัดตักบาตรต่อเนื่องกันมาแต่ไม่ได้จัดทุกปีนะครับบางปีมีประสบปัญหาเรื่องโควิดบ้างเรื่องสถานการณ์การเมืองบ้างอะไรเงี้ยฮะเราก็หยุดไปนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีความประสงค์ในเชิงของทางแนวความเชื่อของพุทธศาสนาที่ว่าในบ้านเมืองของเราเนี่ย เราหวังว่าในการที่เราสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ชาวหาดใหญ่ หรือท้องถิ่นหาดใหญ่ของเราเนี่ยสามารถรอดพ้น ภัยวิกฤตต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตต่อไปด้วยนะครับแล้วก็
โดยเฉพาะ พม่าก็ดี ได้ยินว่าจะมาห้าร้อยรูปนะคะ ห้าพันรูปนะคะสำหรับพระพม่า แล้วก็พระมาเลเซีย พระสิงคโปร์ แล้วก็พระ มีพระอื่นๆมาจาก เวียดนามบ้าง ออสเตรเลียบ้าง อินโดนีเซียบ้างนะคะ ก็ทำให้พระที่มาอยู่ในหาดใหญ่จะมีพระ ที่ที่แต่งกายก็ ไม่ไม่ค่อยสีไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ก็เป็นศาสนาพุทธเดียวกันนะคะ ในงานนี้ เท่าที่เท่าที่ได้ จัดตักบาตรพระมา ก็สิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวจากชาวมาเลเซีย ซึ่งเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานด้วยนะคะ ก็เข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของหาดใหญ่ พระหนึ่งหมื่นรูปเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่งก็สองหมื่นกว่าคนนะคะ ในปีที่เราไม่ได้จัดเนื่องจากโควิดมั่งอะไรมั่ง ทางมาเลเซียเขาก็บอกว่าให้ไปจัดที่มาเลเซีย ซึ่งเราทำให้ไม่ได้ พวกเขาอยากจะตักบาตรแต่เขา
ท่านคณะกรรมการท่านสื่อมวลชนและผู้มีเกียรตินะครับผมกฤษณะแก้วเกตนะครับสื่อมวลชน สาขาวิทยุ นะครับอยากจะเรียนถาม จำนวนพระที่ท่านจะมาเดินบิณฑบาตหมื่นหมื่นรูปเนี่ยนะครับ สถานที่จำวัดของท่านเนี่ยนะเรา จัดสถานที่ที่ใดบ้างนะครับและจำนวนพระสงฆ์ที่จะมาเดินบิณฑบาตใน เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จำนวนหมื่นรูปเนี่ย นะครับจะจะแออัดไหมครับนะสำหรับพระพระหมื่นรูปแล้วก็ฆราวาสนะที่จะ มาทำบุญนะครับได้วางแผนไว้ยังไงบ้างนะครับขออนุญาตเรียนถามขอบคุณมากครับ
ก็พร้อมรับปฏิบัติครับก็เดี๋ยวจะจัดกำลังพลเสริมให้เต็มทุกช่องตรวจเพื่อระบาย รับการระบายนักท่องเที่ยวครับในการขาเข้าและขาออกในวันที่ วันอาทิตย์ด้วยครับที่ที่เสร็จภารกิจครับครับพร้อมรับปฏิบัติครับ
ครับขอบคุณครับ
เพิ่มเติมในส่วนของรถพยาบาลผมอยากจะนำเสนอว่าเราน่าควรจะมีโรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่เพิ่มเติม และก็หน่วยมูลนิธิมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี เนื่องจากว่าพระจำนวนมากนะครับ เกรงว่ารถพยาบาลคันเดียวน่าจะไม่เพียงพอ อาจจะต้องมีการเสริมเข้ามาเช่นของโรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่ แล้วก็ของมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีเพิ่มเติม เพื่อจะการดูแลพระได้อย่าง เรียกว่าได้อย่างทั่วถึงนะครับ ขอบคุณครับ
ความปลอดภัยนะครับในเรื่องของ การจัดระเบียบหรือการฉกชิงวิ่งราวที่ผ่านมาเราช่วยมาเป็นประจำนะครับที่ผ่านมาที่จัดงานก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆหลายประเด็นนะครับในในเรื่องของการ มีพระ ปลอมมามั่งพระจริงมั่งพระ
ทั่วพื้นที่เลยนะคะ ส่วนในส่วนของเราก็จะมีนักวิทยุสมัครเล่นจากสมาคมวิทยุสมัครเล่นสมิหลาสงขลาแล้วก็ ชมรมวิทยุสมัครเล่นนาซานะคะ เราจะมีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ซึ่งจะกระจายกำลังตามจุด ก็เป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นมืออาชีพ